ค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่อง Edi Channel นะคะ เอ่อ ปุ้ยไม่ได้อัพคลิปนานมากนะคะ หลายเดือนเพราะว่า อัพไปแล้วมันไม่มีคนดูก็เลยเหมือนเบื่อเบื่อค่ะ ก็เลยหันไปทำอีกช่องหนึ่งนะคะ ซึ่ง เอ่อ เป็นช่องกับ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะ ซึ่ง คนติดตามแค่ สองร้อย กว่าคน แต่ว่า จำนวนผู้คนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ มันเยอะกว่าช่อง Edi Channel ซึ่งมีคนติดตามอยู่ สองพัน กว่าคนนะคะ ปุ้ยก็เลยหันไปทำ ทางนู้นมากกว่านะคะ ค่ะ พอดีช่วงนี้ปุ้ยว่างนะคะ เนื่องจากโดนกักตัวนะคะ น้องสาวติดโควิด ปุ้ยก็เลยต้องโดนกักตัว สิบสี่ วัน ทีนี้ปุ้ยก็เลยสั่ง ให้คนนั้นซื้อขาไก่มา สามกิโล จนนี่ปุ้ยทำไปประมาณโลครึ่งนะคะ ค่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไปดูกันเลยค่ะว่าปุ้ยทำยังไง ปุ้ยจะบอกก่อนนะคะ ครั้งนี้ปุ้ยทำเป็นครั้งแรก ปุ้ยก็ดูมาจากช่องคนอื่นเหมือนกันนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยเลย <laughs> ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาขาไก่ที่เราได้มานะคะ เอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัดเล็บด้วย นี่ค่ะ นี่คือขาไก่ที่ปุ้ยล้างทำความสะอาดและตัดเล็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดไอ้ส่วนที่มันเป็นแบบ เนี่ย ไตเปิงไตปลา ตาปลา ไม่ใช่ไตปลา ตาปลาที่มันอยู่ตามฝ่าเท้าออกด้วยนะคะ เพื่อความสะอาดและน่าทานนะคะ หลังจากนั้นนะคะ วิก็มาตั้งน้ำนะคะ เตรียมที่จะ ต้มขาไก่นะคะ ใส่เกลือไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ข่าค่ะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะคะ นี่นะคะ พอน้ำเดือดปุ้ยจะใส่ขาไก่ลงไปนะคะ ปุ้ยจะใช้เวลาต้มขาไก่นะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ค่ะ หลังจากครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะเทขาไก่ออกจากน้ำร้อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ ล้างด้วยน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ล้างหลายๆรอบนะคะ เอาเมือกกับไขมันที่มันเกาะอยู่กับขาไก่ออก ให้ได้มากที่สุดนะคะ ขาไก่ที่เราได้หลังจากต้มแล้วมันก็จะเต่งๆหน่อย เลือกขาไก่ที่มันไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ เวลาเราเอามาต้มแล้วเนี่ย จะได้ดูน่ากินนะคะ หลังจากที่ปุ้ยล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าแล้วนะคะ ปุ้ยจะเอาขาไก่มาน็อกด้วยน้ำเย็นนะคะ น้ำแบบแช่น้ำแข็งเย็นๆเลยอะค่ะ เดี๋ยวขาไก่ของเราก็จะดูตึงขึ้นมาอีกนะคะ ที่จะแช่ไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะแช่ขาไก่ที่เราต้มแล้วในน้ำเย็นจัดนะคะ ประมาณ สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวขาไก่ของเราจะตึงขึ้นมาอีกนะคะ หลังจากที่เราแช่น้ำเย็นจัดแล้ว อันนี้คือขาไก่ที่ปุ้ยแช่น้ำเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบเวลา สิบนาทีแล้วนะคะ ขาไก่ของเราก็จะดูตึงๆเนี่ย เห็นไหมคะ ดูตึงๆใสๆ เด้งๆแต่ยังไม่เสร็จขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวต้องมีขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่ปุ้ยเอาไก่ขึ้นมาจากน้ำเย็นและสะเด็ดน้ำไว้นะคะ ปุ้ยก็จะเอาผงเบกกิ้งโซดานะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกับน้ำ พอให้ท่วมขาไก่นะคะ แล้วก็เอาไก่แช่ลงไปทั้งคืนนะคะ อันนี้คือขาไก่ที่ปุ้ยแช่แล้วนะคะ ข้ามคืนหนึ่งคืนนะคะ ดีปุ้ยลืมอัดคลิปช่วงที่เอาไก่แช่น้ำเบกกิ้งโซดานะคะ มันก็เลยโผล่ออกมาเป็นคลิปนี้เลยนะคะ เราก็จะมาทำการ แกะกระดูกออกจากขาไก่นะคะ ปุ้ยจะใช้วิธีกรีดด้านหลังของขาไก่นะคะ ไม่ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าปุ้ยก็มือใหม่อันนี้ปุ้ยทำครั้งแรกนะเนี่ย อย่างที่บอกนะคะ ปุ้ยมีเวลาเยอะมากนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรากรีดแล้วนะคะ ปุ้ยจะใช้วิธีหักตามข้อมันนะคะ แล้วก็เอานิ้วอะ เนี่ยค่อยๆกรีดเอา กระดูกออกนะคะ อาจดูเหมือนยากนะ ตอนแรกปุ้ยก็ปุ้ยก็ทำยากเหมือนกันนะ ปุ้ยรู้สึกว่าเออทำไมมันยากจังวะ แต่พอเราทำไปได้สัก สี่ห้า อันเดี๋ยวเราจะเริ่มชำนาญขึ้นแล้วเนี่ย เอ่อ ไก่ หนึ่งกิโลครึ่งนะคะ ขาไก่หนึ่งกิโลครึ่งเนี่ยปุ้ยใช้เวลาแกะตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสองอะค่ะ สองชั่วโมงอะ พอทำทำไปเราจะเราจะเริ่มชำนาญแล้วเราจะรู้หลักไปเองนะคะ คือเราต้องหักตามข้อมันก่อน แล้วมันจะมันจะง่ายขึ้น เราทำทำกินเองเนี่ยปลอดภัยนะคะ เคยเคยดูคลิปที่ ที่ขาไก่ที่เขาขายกันทำตามท้องตลาดไหมคะ ที่ที่ลงไปอยู่ในบ่อแช่ขาไก่แล้วก็ใช้ ใช้ปากดึงกระดูกออกจาก ขาไก่อะ <laughs> คือปุ้ยเป็นคนชอบกินขาไก่มากเลยนะ ขาไก่ยำอะไรพวกเนี้ย เออ แต่ทำทำกินเองแบบเนี้ย มันก็ปลอดภัยแล้วมันก็สะอาดกว่าด้วยนะคะ ถึงมันจะไม่ได้ขาวใสเหมือนที่เขาขายกันนะ คือเพราะเราทำเอง เราไม่ได้ไปใส่สารฟอกสีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วไปซื้อเขากินคือมัน มันเหมือนมันไม่เป็นชิ้นอย่างเงี้ย ปุ้ยก็ไม่รู้มันหรือมันอาจจะแช่มาหลายวันก็ได้นะ แต่ว่ามันไม่เป็นชิ้น มันเป็นแบบละเอียดละเอียดเละๆอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ไม่ไม่ เรียกว่าอะไรอะ ไม่เต็มปากเต็มคำอะเออ แต่ถ้าเราทำกินเองอะ มัน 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 มันเต็มปากเต็มคำกว่า แล้วก็ สะอาดปลอดภัยกับตัวเราด้วย เนี่ย หักเพื่อใช้วิธีหัก เนี่ยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ออกมาสวยด้วย ดู ดูตอนแรกกลัวว่ามันจะเละเนี่ย แล้วมันก็ไม่เละนะคะ มัน มันออกมาดูดีเลยแหละ ใช้ ใช้มีดปลายแหลมเล็กๆนะคะ จะดีกว่ามีดอันใหญ่นะคะ ปุ้ยว่า นี่พอดีว่ามีมีดแกะสลัก เอามาหัดแกะ มะม่วง ก็ได้ขนาดได้พอดีเลย พอเหมาะสำหรับ จะแกะขาไก่นะคะ เพราะว่าไอ้ข้อเล็กๆที่มันอยู่ตรงปลายนิ้วอะค่ะ มันจะ มันจะหักยากหน่อยเพราะว่าข้อมันสั้น นะคะ พอปุ้ยเริ่มทำไปสัก สามสี่ อัน ปุ้ยรู้สึกว่าปุ้ยชำนาญขึ้นนะ มันก็เพลินนะคะ กักตัว สิบสี่ วันทำอันนี้ยังไม่ นั่งแกะขาไก่ยังไม่ถึงครึ่งวันเลย เวลายังเหลือเยอะเลยค่ะ เบื่อมาก ตอนปุ้ยอัดคลิปนี้นี่คือเป็นช่วง สองสาม วันแรกที่ปุ้ยโดนกักตัวนะคะ แต่วันที่ตัดต่อเนี่ยคือ กักมาได้ หลายวันแล้ว แต่พอดีปุ้ยเพิ่งมาตัดต่อเพราะว่าปุ้ยหมดไปทำอีกช่องนึงนะคะ เดี๋ยว ปุ้ยจะทิ้งลิงก์ไว้ ด้านล่างนะคะ ถ้าใครมีใจก็ตามมานะคะ ถ้าใคร ใครที่คิดว่าเออเข้ามาดูจริงๆมีใจจริงๆก็ก็ตามมานะคะ แต่ถ้าเกิดว่า นั่นก็ไม่เป็นไรไม่ได้แบบอยากให้คนมาติดตามเยอะๆแต่ว่าไม่ได้ดูคลิปนะคะ มันไม่มีประโยชน์ เดี๋ยววุ้ยก็คงจะเคลียร์ ช่องนี้ที่แบบว่า เคลียร์คนที่ไม่เคยดูคลิปวุ้ยเลย ออกดีกว่านะคะ ไม่ไม่เป็นไรวุ้ยไม่ได้ซีเรียสว่า จะต้องมีคนมาติดติดตามเยอะอะไรขนาดนั้น เพราะว่าติดตามเราไม่ได้ดูก็ฉะนั้นพอช่วงแรกๆที่วุ้ยทำช่องนี้คือ ไปกดแลก แลกแลกวิวแลกซับกันไง สรุปแล้วคือ มาคิดได้ทีหลังว่าเออมัน แลกกันไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะ เราดูเขา เขาไม่ได้ดูเราก็เท่านั้นนะคะป่วยการปุ้ยขอเวลา เอ่อเลาะกระดูกออกจากขาไก่ให้หมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวปุ้ยทำเสร็จปุ้ยจะเอา รูปมาให้ดูว่า สวยงามขนาดไหนนะคะ อย่างที่บอกค่ะใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าๆทีเดียวนะคะ ในการแกะขาไก่หนึ่งกิโลครึ่งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขาไก่หนึ่งกิโลครึ่งนะคะ ปุ้ยใช้เวลาแกะประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะคะ สวยนะคะปุ้ยว่าครั้งแรกที่ปุ้ยทำ หลังจากแกะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ถ่ายรูปนะคะ สวยๆเอาไว้ดูฝีมือตัวเอง แกะขาไก่ครั้งแรกนะคะ พร้อมเอาไปยำและเสิร์ฟลงท้องได้เลยค่ะ อันนี้ สะอาดเรียบร้อยแล้วก่อนจะเอาไปยำเราก็ไปลวกอีกสักทีนึงนะคะ เพื่อความสะอาดนะคะ เพราะว่า นั่งแกะมันอยู่ตั้งนานนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าปุ้ยว่างนะคะปุ้ยก็จะมาอัพคลิป ต่อๆไปนะคะ ก็ยังไงปุ้ยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคนที่ติดตามกันจริงๆก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ